ลูกพี่มีเรื่อง
โดนเลยครับ เรามาเจอประตูสุดท้ายประตูลัดนิรันดรให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม ไม่ได้ต้องทำยังไง ให้ท่องคาถาบูชาเมีย ส่งให้เจ้าบ่าว เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะท่องคาถาอีกเจ้าบ่าวรับเจ้าบ่าวรับ
ฮะ เอาแล้วคุณรู้ไหมลูกทำไง
เดี๋ยวยังเดี๋ยวที่ให้ไปรอก่อนไปรอก่อน
ครับ
ท่องคาถาบูชาเมียน้องหน้าเมีย
อะไรรักเมียต้องอดทนอะไร
ต้องเป็นคน
ต้อง เอาลบเมีย
รักเมีย
ต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
รักเมีย ต้องเชื่อเมีย
เมียต้องเชื่อผมสิ
อย่าไปเที่ยวไปรักใคร
ดู เชื่อผมสิ
ชาติหน้าเกิดฉันใดโยมจำไว้
ต้องมีเมียคนเดียวครับ
อ้าว พอใจไหมครับพอใจไหมพอยังไม่พอใจเหรอต้องทำยังไง ให้กินให้หมดนะเจ้าบ่าวต้องกินให้หมด
ขอบคุณนะกูจะจำพวกมึงไว้นะ
เรียบร้อยแล้วรับซองรับซอง เรียบร้อย
อย่ามึงไว้
ผู้ประเกียรติทุกท่านครับเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวญาติเจ้าบ่าวแห่ขันหมากเข้ามา ในบ้านเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วเหน็ดเหนื่อยน่าดูเลยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวครับ เชิญครับเชิญเข้ามาเลยครับเจ้าบ่าวมาครับ